นูนายดูว่าวันไหนนายอ้วนไปนายจะได้ลดลดน้ำหนัก
เอาไปลงช่องนะเนี่ย
ช่องดิช่องเราอะมีคนดูอยู่ประมาณสี่ล้านคนนะตอนเนี้ย
นี่
หัวขี้แตกเอาพี่มันเสาร์อาทิตย์นั่งตามนะพี่อยู่โรงพยาบาลกันหมดแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมก่อนนะพี่
นี่ น้ำตาลมีอยู่นะพี่ถ้าจะใส่
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้ผมนะ
อ่ะก็ขอต้นอย่างนี้ก่อนก็ได้
ปรุงให้
เปิดตำนานนะพี่
ไม่
ตำแหน่ง
อันนี้
ใส่เลย
มันอยู่ไม่นานนะพี่แต่ตำนานเนี่ยตลอด
อะไรอ่ะ
น้ำปลาเปล่า
ไปเลย
เออ
ไม่ใช่
ให้เองเลย
นี่น้ำปลา นี่น้ำปลา นี่
รูปเองจะขึ้นอยู่ในบอร์ดตลอดอะ
นี่น้ำปลาน้ำปลาเล็กเอาน้ำปลานี่ดีกว่า
อันนี้นะน้ำปลานี่ป่ะ
คนดัง
อันนี้ดีกว่า
มันอยากเป็นคนดัง
เอาไหน
เวลาประชุมไหนเขาก็จะมีรูปเองประจาน
เอาหมิวใส่ได้แล้วใส่น้ำปลาได้แล้ว
เดี๋ยวดิน้ำตาลยังไม่มา
อันนี้น้ำปลาแท้
นะ
แล้วเนี่ย
อ่ะ
น้ำราดน้ำราดปรุงรส
จะใส่เท่าไหร่ดีอ่ะ
น้ำราดปรุงรส
พอยัง
ใส่เยอะเยอะ
เอ้าอันนี้เป็นน้ำปลา
อีก
ใส่ไปหมดนั่นเอง
ปรุงเหรอ
ใส่หมดนั่นแหละ เออ เออ นั่นแหละ
เอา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 นี่ไปหน่อยดิ
อันนี้เขาบอกน้ำปลาแท้อัน
ไม่ไม่ไม่เอาเนี่ย
แล้วผัก
ฮะ
นี้เขาบอก
จามใส่ผักอย่าง
อ๋อเดี๋ยวแป๊บ
ใส่
ไหนวะเนี่ย
เออเปิด
มะนาวนะ
นี่นี่
เปิดเปิดเปิดพี่แป๊บนึงพี่เอาน้ำไปเทก่อน
อันนี้ก็ได้มันก็ได้คลุกอยู่แล้วแหละผมล้างมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่น้ำนี่
อันนี้ผมล้างเอี่ยมแล้วล่ะ
ล้างมาอย่างดีเลย
เรา
ล้าง
ใช่ไหม
บีบแล้วนะเราทำ
ล้างแบบสะอาดอะ
ใส่อีก
ไม่เป็นด้วย
ใส่บีบเลย
ใส่ใส่น้ำนู้นด้วย
ก็เดี๋ยวน้ำเทียมดองใส่ทีหลัง อันนี้ก่อนคลุกเข้าก่อน
ที่ยูเขากำลังคิดอยู่ว่ากินได้ไหมเนาะ
เราเป็นแม่หญิงนะเนี่ย เออ
เอาโอ้พี่คลุกในนั้นเลยเหรอไม่ต้องมาคลุกในนี้เหรอ
อุ้ยหอมว่ะเนี่ย หอม
มะนาวเหรอ
เออมะนาวใส่เยอะๆหน่อย แล้วโคเล
เอาก็เปรี้ยวอ่ะดิ
เอา
ก็เดี๋ยวน้ำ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 ตาลใส่ด้วย
มะนาว
เอ้ยเอ้ยน้ำปลา น้ำปลาใส่ด้วยแล้วคนก่อน
ยำเขาต้องกินเปรี้ยวๆไหม
เออ
มะนาว หอม
อ่ะ ลองคน
โอ้ยขอบคุณค่ะน้ำหอม
เออโอ้โห เอาใจหน้าดูเลยอะ
ทำไมเราไม่เอาแฟนเปรี้ยวไปวะ
สุทัศน์
มันจะเปรี้ยวไปเปล่าวะ
เราว่านายอ้วนไปเปล่าวะ
ฉันงง ฉันงง
เขาจะมาถ่ายเราทำไมกัน
เราจะถ่ายนูนายดูว่าวันไหนนายอ้วนไปนายจะได้ลดลดน้ำหนัก
เอาไปลงช่องนะเนี่ย
ช่องดิ ช่องเราอะมีคนดูอยู่ประมาณสี่ล้านคนนะตอนเนี้ย
นี่
หัวขี้แตกก็มาแหลกเลย
ขยายพื้นที่
ใครที่แต่ก็โทษคุณนิคม
หัวขี้แตกก็แหลกเลย
ลูกอันนี้เอามาทำอะไร
เอาไว้ เอาไว้ดูไง
ใส่อีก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 
อันนี้มันเป็นน้ำราด
ที่จริงน้ำตาลน้อยไปเอาพอพอก่อนเอาคนไปก่อน
น้ำปลาน้ำปลาปรุงปลาปรุง อันนี้มัน
ลาดทะเล
เราต้องเชื่อคุณนิคมเนี่ย คุณนิคมเขาเป็นสายพ่อครัวมานาน
ใช่ เออ
แล้วเดี๋ยวคลุกในนั้นเลยใช่ไหม
นี่นี่นี่พูด
แต่เดี๋ยวคลุกแน่น
เออคลุกนี่เออคลุกนี่ดีกว่า
คุกคุกในนี้ให้ให้ได้ให้ได้
นี่นี่นี่
ๆชิมก่อนนะ ชิมก่อนนะ
มันยังไม่เปรี้ยวหรอก
นิ้วแตะ นิ้วแตะ
ใส่น้ำมะนาวอีก
ไม่นิ้วแตะดู
ยังไม่เผ็ด
ไม่ อันนี้ตักขึ้นมา
อย่างใส่น้ำนี่ไปก่อน
เดี๋ยวน้ำตาลยังไม่ละลายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งทีละหน่อยทีหน่อย
เฮ้ยทำไมมันเป็นสีอย่างนี้วะพี่
นะ
อุ้ย
อุ้ย
อืม
ไอ้หนองมันจะไม่อร่อย
โอ้ my god
อะไร
หั่นนะเนี่ย หั่นมะเขือเทศเลยน้อง
น้ำปลาใส่ยัง
ชิวหายแล้ว
หั่นมะเขือเทศน้องหั่นมะเขือเทศ
แตกก็ดูเลย
เอาแตะ
โอ้โหน้ำตาลยังไม่ละลายเลย
เป็นไงครับพี่
น้ำปลาโอ้
น้ำปลา
เห็นไหม
โหเผ็ด
ปิดแล้ว
อุ้ยอย่างนี้แหละ
บอกแล้วว่าเผ็ด
อืม
ไม่มันมีหมูยอด้วย
เดี๋ยวมันโดนไอ้นี่มันโดนนี่ไปมัน
อืม
เดี๋ยวมันก็ drop drop ลงเอฟเฟกต์มันจะ
ก็จะไม่เผ็ด
จริงป่ะ
ลดลง
จริง
น้ำปลาอีกอื้อหือน้ำหวานเนี่ยโอเค
อุ้ย
อืม
มันหวานนี่แล้ว มันหวานนี่แล้ว
ใช่มันต้องหวานหน่อยหนึง
เยอะ แต่ว่า
ผงผงชูรสมีไหม
มะนาว
ไม่มีอ่ะ
ต้องใส่ผงชูรสด้วยเหรอ
ผงชูรส
เออมะนาวมะนาวอีกมะนาวอีก
มะนาวอีกไงอันนี้อะไร
โอ้โห
เรายังไม่ได้
กะทิ
มะนาวมะนาวอีกมะนาวอีก
ชิมเลย
พี่เอากะทิมาใส่อะไรอะ
ไม่รู้เขา
เอาเอากะทิมาใส่เผื่อมันดีขึ้น
มันสูตรไอ้พ่อไอ้น้ำหอมมัน
มามามา
ใส่มะนาวให้มันเปรี้ยว
อืม เดี๋ยวเรา
เอาพี่มันเสาร์อาทิตย์นั่งตามนะพี่อยู่โรงพยาบาลกันหมดแล้วล่ะ
พอค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมก่อนนะพี่
พี่ น้ำตาลมีอยู่นะพี่ถ้าจะใส่
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะไป
ฮะ
นะ
เย็นนี้ผมต้องไปซื้อของเยี่ยมเลยไหม
ใช่ใช่พี่พี่เสาร์อาทิตย์มีงาน
เออ ใช่
กระเช้า
ด่วนมาพี่ไม่ไม่ต้องซีเรียสเลย
กระเช้า
ต้องซื้อของเยี่ยมเลยใช่ไหม
เราคนอยู่นี่
ไปไปโรงพยาบาลไหนอะ
พอแล้วมะนาวอ่ะ
มะนาวเรายังไม่ได้คนแล้วก็บีบใส่แล้วเราก็ตักชิมเลย
พอแล้ว
ก็พอแล้วไงนี่เราต้องใส่น้ำปลา
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเหรอใส่
อีก
มามามา
น้ำปลาอีก
เผื่อใช้ครับ
มามาเร็วเร็ว
เออ
เฮ้ยนี่คือเกสอีกแล้วเหรอ
เผื่อใช้น้ำตาลอะไรนะ แล้วคุณไปอยู่นะ เผื่อใช้น้ำตาลด้วย
เฮ้ยโอ้โหมีแม่ครัวด้วยวันนี้
นู่น
ใช่
นู่น
เนี่ยแหละค่ะพรุ่งนี้เข้าโรงพยาบาลหมดเลย
ถ่ายคลิปแม่ครัวเลย
ก็เสาร์
จะกินได้เปล่าวะเนี่ย
เสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้อง
ไม่
ชิมก่อนชิม
ตามนะพี่
น่าได้
ก่อนชิมก่อน
อยู่โรงพยาบาลหมดแล้ว
ฮะ
ทำโอโรงพยาบาล
กินได้เอ้ยผมผมไม่กินดีกว่า
ตักมา ตักมาแล้วแตะหน่อย
ทำโอโรงพยาบาล
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคมคมคมนี่เดี๋ยวลงลงในไอ้นี่
ตักตักมา
มันเป็นกลิ่นแบบว่า
ด้วยป่ะเนี่ย
ใช่ใช่
น้ำกระเทียมดองแบบ
เออ
มึงเอานิ้วจิ้มแล้วเดี๋ยวให้น้อง
ผมเริ่มไม่สบายใจแล้ว
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี่แตะไปได้เหรอ
ไม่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 ลวกลวกไปแล้ว
พี่ใส่น้ำน้ำน้ำกระเทียม
เตะเหรอ
ลองแตะดูดิ
ดองเยอะดีแล้ว
เออกินเลยก็ได้
ไหนดูดิ
พี่ชิมไปแล้วอัน
หรือจะเอาเอาไอ้ไอ้กระมังพอไหม
โอ้แต่ถ้าเผ็ดกินไม่ได้ว่ะ
เผ็ดอ่ะ
หมิวกระมังพอ
เผ็ด
เฮ้ย
ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวใส่นี้ก็ไม่เผ็ดแล้วเออใส่นี้ก็
เดี๋ยวมันฟิชชิ่งมันก็หายแล้วพี่
เผ็ด
ไม่เผ็ดแล้ว
อืม
หวานเจี๊ยบ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ด
หวานน่ะคุณนิคม
เฮ้ยเฮ้ยดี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 
เออหวาน
ไม่กล้องดีตัดตัดคู่ต่อสู้ไปหนึ่งคน
หวาน หวานมากหวานต้องใส่เปรี้ยว
ถ้าหวานก็ใส่ใส่
เออ
ใส่เปรี้ยวตัด
เฮ้ยไอ้ไอ้มะเขือเทศใส่เยอะๆเลย
พี่จะเอา
เฮ้ยโอ้โห
ใส่หมดเนี่ย
ก็เนี่ย
ตึง
มะนาวเอาให้หมดเลยพี่เชื่อผม
ตึง
บักน้ำปลา
เนี่ย
โอ้ยมันเงียบจัง
ไม่ใส่น้ำปลา
ใส่แล้ว
มามาตั้งนานแล้ว
มานั่งรออยู่นี่
ใส่แล้ว
ใช่ผมก็งงว่าเอ้ย
ตั้งนานแล้ว
เอากลางๆไว้ได้เดี๋ยวถ้าจืดอ่ะเดี๋ยวน้ำปลาใส่ไว้มัน
จืดเดี๋ยวมันใส่เนี่ยจืด
เดี๋ยว
จืด
เออ
เยอะมันจืด
นั่งเงียบอยู่นี่
ใส่ไปเลย
มันจะใส่นี่มันจะจืดเชื่อพี่อะ
เดี๋ยวอ๋อ มันมันมันหวานน้ำน้ำน้ำกระเทียมดอง
โอ้ยตายแล้ว ไม่ทันเขาอ่ะ
อันนี้ผมไว้กินสด
ใส่น้ำปลาอีกถ้าใส่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ใส่น้ำปลาอีกใส่อีก
ใส่อีกใส่อีก
เออ
หมดขวดสมอ
ๆลาก่อน ล้างไตนะ
พอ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 ไอ้หมิวพอแล้ว
พรุ่งนี้ผมฟอกไตนะ
เราว่างานนี้เราต้องเข้าโรงพยาบาลกันแน่นอนเลย
เฮ้ย
จะไว้ค่าไตเพิ่มแล้วเหรอ
อืม
ไอ้หมิวงานนี้เกิดไม่เกิดอยู่ที่แก
เออมะเขือเทศใส่
เฮ้ยทัด
นะเว้ย
เยอะๆ อร่อย
ล้างมือยังวะทัด
อุ้ยสุทัศน์ล้างแล้ว
เมื่อกี้จับกระโจยมาด้วย
อ่าน้องหอมลองชิม
เอามามี
เฮ้ยเฮ้ยกระมังพอไหมไม่พอมี
เราอูมามิเลย
ก็คือทำทำแล้วชิมก็คือ
พอพอคนพอจะออกเค็ม
อันนี้อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วเอาลาดไปหมิว
เอานั้นพอแล้วพอแล้ว
เออ
ใส่นี้อีกนิดนึงก็
ใส่กระเทียม
เออใส่นี้นิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่เม็ดมันอะ
เอา
ไม่ไม่ใส่น้ำอีกนิดนึง
ไม่เอาอะ
น้ำนิดอ่ะ
อันอันนี้มันออกหวานนะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ก็มันเทยากไอ้จานแบบเนี้ย
ก็ใส่กระเทียมเพิ่มดิกระเทียมกระเทียมเพิ่มดิ
เออเนี่ยกระเทียมใส่นี่เลยพี่กิน
ใส่ไปเลย
ตามมันนี้เข้าไปด้วย
รู้สึก
เออ
รู้สึกว่าเรา
ตามมันนี้เข้าไปด้วย
จะเป็นออฟฟิศที่วุ่นวายมั้ง
นี่นะ
อ่ะพอ
ตามมันนี้เข้าไปด้วยพี่
มันเหลือขนาดนี้แล้วก็หมกเลย
มะนาวอ่ะ
ฮะ
ตำมะนาวเข้าไปด้วย
มันมันขม
นั่นแหละเป็นยา
เอา
เขาบอกผมเป็นยา
อร่อยใส่เข้าไป
มันไม่มีรสชาติเลย
นะ
อ่ะบิวเอามึง
มันเค็ม
ฮะ
มึงจะมี
แต่เลยอ่ะ
มึงจะแต่งงานไม่แต่งงานอยู่ตรงนี้แหละ
มันเค็มมันเปรี้ยว แล้วก็ทัพพี
ไม่เดี๋ยว
ข้าวอร่อย
อยู่ไหนอะ
ถ้าพี่อยู่ที่มิวไง
นั่นไงอยู่กับอยู่กับพี่พี่เอามาโกย
เออกูก็ทัพพีอยู่ไหน
กูว่ามันจะวุ่นวายมากเลยนะ วันนี้
มันจะล้นนะเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยน้องไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง
เออ เอามือบังด้วยมือบังด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชื้อโรคไม่มาค่ะ
เออ อืม
อ๋อมันยังมันยังมันยังตื่นตัวไม่ทัน
เฮ้ยโหแล้วกำลัง กำลังที่ใช้เป็นกำลังอะไรวะน่ะ
มันเล็กไปว่ะกระเบนชี้ตีน
นี่กระมังไอ้กระมังล้างหน้าล้างหน้าตีนอยู่นู่น
กำลังล้างมากำลังที่เนี่ยแหละ
ราดเลยพี่หมิว
แล้วเทเลย ยกเทเลย
ไปซักอะไรมาเปล่า
ระวังมันหกนะเททีเดียว เททีเดียว
ไม่ที่ผมพูดคือให้พี่รู้ พี่จะได้ไม่กิน
เทไปเลยนั่นแหละ
โอ้โห
เอามาลูก
คุณนิรัตน์
ครับ
เขาปรุงไปแล้วนะ
หมิว
เอาเลย
พริกหมดยัง
ค่ะ
เอ้ยน้ำอันนั้นไม่ต้อง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วดิ
นี่โน่นพริกตามซะ
ร้อยมัน ฮะ
พี่ไม่
อีก
ไม่พอ
เคยเห็นมันใส่อะไรเนี้ยเกิดมาก็ไม่เคยกินเอามาทำไมอะ
ร้อย เหยียดร้อย
หนอง
พริกใครอะไอ้คมพริกใครอะ
ไม่เขือเทศไม่ใส่หมดอ่ะ
เฮ้ยใส่หมดที่
เออใส่หมดเลยอ่ะมิวหันหันหัน
เออเอาหันมาอีก
ไอ้ล้างยังเนี่ย
ล้างแล้ว
ล้างแล้วดิให้กล้องมาล้างแล้ว
ล้างแล้ว
ร้องแล้วครับผมคลีนสะอาดเดี๋ยว
ก็เอาอันนี้มันออกก่อนจีหนู
อัน
ไม่เอาออกสิ
นี่ที่เขาก็มีแบ่งให้ดิพี่
อ๋อเขามีเทคนิคของเขา
โอ้โถเอ้ย
ก็ดูหน่อย
ชูรสชูรสมีแน่
น้ำยำ
เขาตีมาแล้วชื่อหา
เอาเนื้อ
ไม่รู้อ่ะ
พี่แกะเทเลย
ไม่ไม่
ไม่ไม่เอาถ้าถ้าได้แล้วก็
มัน
ๆไม่ผมเข้าใจ
พอแล้วเพราะมันจะหวานเนี่ย
เราเราไม่รู้
ว่ามันต้องเป็นผงอะไรที่อย่างผงสำเร็จรูปอ่ะ
เฮ้ยเอาเนื้อนักนัก
ไม่ทำไมมันเป็นเหมือนน้ำกะทิอะน้ำยำ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นผงสำเร็จรูป
อืมน้ำ
เออ
อ่ะ
กะทิต้องดมหรือเปล่า
ตอนแรกเราก็คิดว่ากะทิ
น้องแกะดมดิ
อายิโนโมโตะหรือเปล่า
อันนี้อันมือแตะดู ชิมดู
เปรี้ยวไม่น่า
จริงๆลองลองแตะชิมดู
ไปต้องกินก่อนต้องกินก่อนไม่ต้องตักเรา
ให้ผมฟอก
เฮ้ยไม่ต้องใส่แล้วไม่ต้องใส่
กินก่อน
ไม่ไม่ใส่ลองแตะชิม
แล้วเห็นว่าอร่อยแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เออพอแล้ว ถ้าถ้าอร่อยแล้วก็ไม่ต้องใส่
ด้วย
ทานแล้ววะ
ไม่แตะชิมดู
ตักเลยตักกับกินเออเอาถ้วยใครเอาถ้วยเนี่ย
ยังยัง ทานได้ปะ
ล้างแล้วล้างแล้วพี่ล้างแล้ว
อร่อยฮะ
เออเออคืออะไรวะไอ้เต้
อุ้ย น้ำส้มสายชูเหี้ย
โห
อ๋ออะไรอ่ะ
น้ำส้มสายชูเต็มเลย
ฮะ
ใส่ปะ
อุ้ย
ไม่ใช่หรอก
กินน้ำส้มสายชู
ขึ้นหัวเลยอ่ะอาจารย์ลองดมดูดิ
อืม
เฮ้ยไม่ต้องใส่หรอก
เหมือนกลิ่นกาว
น้ำใส่มันกินแบบแปลกๆ
เฮ้ยไม่ต้องใส่หรอกไม่ต้องใส่หรอก
น้ำส้มสายชูเลยอะตรง
เอาละ
ไอ้งั้นโอเคแล้ว
นี้มัน
ได้ไหมคำนี้
เฮ้ยต้น
ดู
นี่แหละไอ้เต้
เสือน้ำปลาหน่อยไหม
ลาว่าชัดๆเลยสามสิบปีหนู
มึงชอบสรรหาเรื่องมากินเนี่ยมึงต้องเอาเครื่องปรุงอย่างนี้ใส่มึงใช่แบบซื้ออย่างนี้มาใส่
จืดเปรี้ยว เปรี้ยวแล้ว
เกี่ยวอะไรอ่ะ
เปรี้ยวน้ำปลาหน่อย
เสียงไหนมาดิ
เผ็ดเผ็ดไหม
ฮะเผ็ด
เผ็ดไหม
เผ็ดแต่น้ำน้ำปลาใส่หน่อยอ่ะ
เดี๋ยวกูไม่ต้องกินอ่ะไอ้นั่นเผ็ดไอ้นี่เปรี้ยว
กูว่าน้ำต้มน้ำปลานี่ใส่เปล่า
โอ้ยพอแล้ว
พอพอพอแล้ว
เออ
เหรอ
พอแล้วพอแล้วพอ
พอแล้วเหรอ
เอาจัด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 
พอพอ
เอากลางกลางมาแล้วกัน
เอา work มากใส่นี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเรียบร้อย
ใส่นี่ก่อน
นี่นี่หมดแล้ว
เฮ้ยโอ้โหงี้เลยเหรอ
นี่เด็กก่อนใส่แก้ว
พอแล้วพอแล้วจริง
ไปเดี๋ยว
เลย
พอแล้วจริง
ไปเอาไปเอาถ้วยมาก่อน
นะ ได้กินละ
อาจารย์พอแล้ว
นี่น้ำมา